หอคอยแห่งบททดสอบเซราชั้นที่ 6 เจ้านายของวิญญาณ มาแนะนำแนวทางในการต่อสู้ 6 ถ้วย ด้วยทีมไคแบบไม่ยาก สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Seven Knights Re:Birth
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น MVIP แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ 3 เท่า MVIP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
การที่เราจะต่อสู้ 6 ถ้วยของเซรามีความยากมากนะครับ เพราะเราต้องเพิ่มความสามารถให้เขา เมื่อโจมตีพื้นฐานเขาจะมอบไม่สามารถฟื้นฟูได้ ถัดมาเมื่อเซราใช้ skill 2 จะเพิ่มความเสียหายตายตัว ซึ่งความเสียหายตายตัวเนี่ย 6,000 เลยทีเดียวนะ แรงมากนะครับฉะนั้น SP ต้องทำให้เกิน 6,000 ทุกตัวสำคัญ และถ้วยที่ 3 นี่ก็คือเขาจะคุ้มกันความเสียหายเวท ถ้าจะเอาแค่ 5 ถ้วยเนี่ยลบตรงนี้ออก แล้วก็ไปใช้ทีมกายภาพบอกเลยว่าง่ายแบบมากๆนะครับ ผ่านได้เลยด้วยเซตนี้นี่แหละ แต่ 6 ถ้วยเราก็ต้องบันทึกให้หมดใช่ไหมซึ่งในส่วนของเซรานะครับเขาก็จะมี passive ที่จะกันความเสียหายทั้งหมดไม่มีผลนะครับ เราต้องโจมตีทั้งหมด 30 ครั้งด้วยกัน ฉะนั้นต้องใช้ตัวละครโจมตีหลายฮิต ถ้ามีเดลโรนก็จะช่วยได้ เพราะว่าเดลโรน ulti ของเขาจะสร้างความเสียหายถึง 5 ครั้งด้วยกันนะ และตัวละครที่เหลือเนี่ยก็แน่นอนครับ เป็นตัวละครที่สร้างความเสียหาย 2 ฮิตแล้วค่อยไปตีธรรมดา ข้อดีของไคเลยก็คือเวลาเขาใช้งาน skill หรือโจมตีตามเงื่อนไขของเขาแล้ว จะมีโซ่ลงหัวเพิ่มเติม แล้วก็ตีธรรมดาเนี่ยจะได้ตีเพิ่มเติมด้วยนะครับถึง 2 ครั้ง การที่จะเคลียร์ความเสียหายทั้งหมดไม่มีผล 30 ครั้งไม่ได้ยากง่ายมาก ข้อน่ากลัวของเซราเลยนะครับ passive อีกเขาจะลด cooldown 30 วิได้ เมื่อกำจัดฝ่ายตรงข้ามได้ คือถ้าตัวละครของเราตุยปุ๊บเขาจะลด cooldown ของ skill แล้วก็ไปใช้งาน skill ต่อ skill 2 ของเขาเนี่ยจะลด turn buff นะครับแล้วก็ความเสียหายแต่ตัวแรงมาก 6,000 ถ้าเราเพิ่มผลใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่เพิ่มผลเนี่ยจะอยู่ที่ 4,000 นะแล้วก็จะมี skill ที่1นะครับจะสร้างความเสียหายแต่ตัวเพิ่มเติมอีก โดยพื้นฐานเขาสร้างความเสียหายไม่ได้แรงนะครับแต่แค่จะมีความเสียหายแต่ตัวจากตรงนี้เพิ่มเติมมันก็เลยจะดูค่อนข้างน่ากลัวหน่อยนะครับสำหรับทีมที่แนะนำก็ใช้เป็นลีน่าเรเชลนะครับทางงูระเดลโรนและก็ไข่โดยลีน่าทำ SP ให้เยอะอัปเกรดเลเวล skill ได้เลยยิ่งดีนะครับเพราะว่าเราจะใช้คิวก่อนในช่วงเริ่มต้น เราต้องพยายามทำให้ตัวละครเรเชลยืนให้ได้ SP ต้องเกิน 6,000 นะครับพยายามอย่าโดนคีถ้าโดนคีเราก็เลียว ก็ไปใส่เซตอะไรก็ได้ที่เพิ่ม SP เพิ่มขึ้นให้มี SP มากกว่า 6,000 ได้เลยนะครับส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ตามยถากรรมนะเน้นลีหน่อยเพราะว่าเราต้องหวังพึ่งลีน่าอยู่แล้วเช็คเช่นเดียวกันคางูระนะครับเราก็ต้องทำ SP ให้เกิน 6,000 งั้นก็จะยืนรับ skill 2 ไม่ได้ 6,000 กว่าเผื่อๆไว้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับแนะนำให้ speed ของลีน่า ไวที่สุด หลังจากที่เขาเปิด skill เรียบร้อยแล้วรองลงมาก็จะเป็น speed ของพวกคังุระหรือ speed ของเรเชลตัวไหนจะเป็นตัวที่ไวกว่าก็ได้เป็นอันดับ2นะครับส่วนตัวละครที่เหลือค่อยว่ากัน speed เรียงมาได้เลยตัวไหนก็ได้นะครับแต่แนะนำให้ใครไวเป็นอันดับ4แล้วกันนะครับเดลโลนเราก็ใส่เซตบล็อกไปก็ได้นะถ้าการที่เราทำให้ตัวละครยืนได้ก็จะง่ายแบบมากๆส่วนใครก็ไปใส่เซตเพิ่มปริมาณความเสียหายกับบอสพยายามทำจุดอ่อนเพิ่มเติมเข้าไปด้วยได้นะครับ skill up ได้เลยยิ่งดีคือการที่เรามีไคสี่ดาวเนี่ยเราจะหาค่าอัตรา critical จากชุดอุปกรณ์ได้ไม่ยากไปใส่พวกเซตจุดอ่อนหรือเซตตีบอสจะง่ายกว่าแล้วก็ไปใส่แหวนถ้ามีแหวนตำนาน5ดาวเนี่ยบอกเลยว่าสบายแบบมากๆนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยแนะนำนะครับให้ใช้เป็นอีรินหรือไม่งั้นใช้เซริเพราะว่าจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพอันนี้ถ้าเป็นเซริ6ดาวจะดีมากเลยจะจบได้ง่ายมาก damage ของเราจะเพียงพอก็ไปดูวิธีการผ่านกันว่าเป็นยังไงไปครับ พอคังุระ ไม่ตุย
บทเพลงแห่งการรักษา
พวกก็ย้ำแต่ไข่ย้ำแต่ไข่เนี่ย ย้ำไข่ย้ำไข่
กัดกินให้เกลี้ยงไปเลย จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
รถ turn buff ใช่ไหม
วิญญาณโครงกระดูก ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ระเบิดไปเลย จงมอดไหม
skill ล่างดันไปนั่นไปก่อนนะครับไม่ได้กด <laughs> อย่างช้ำ
ลิ้มรสพลังของฉัน เปลวเพลิงสงบ เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
ปึ้ม รถ turn buff จะอยู่ได้ใช้ skill ล่างไหม
นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
มาแล้วได้ลุ้น ได้ลุ้น เราจะหล่นก่อนหรือว่า skill ก่อน จึ๊บ
เหน็บจะ
ถูกตัวซะด้วยต้องอย่างนี้สิครับปิดฉากด้วยไข่ ของจริง skill หลุดดันผ่านเฉย บางทีน้องเซราก็กวนโอยเกินนะครับ นี่แหละ เราผ่านด้วยทีมง่ายๆ ด้วยไค2ดาว นี่ก็จะเป็นแนวทางในการต่อสู้หอคอยชั้นที่ 6 นะครับ บททดสอบเซรา หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ ไปเก็บ 6 ถ้วยกันนะ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ของดี